สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เห็นพระเอกโบ้พี่น้อง เพิ่นละว่า ไปไสเดี๋ยวนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อพะนะเพิ่นว่าพี่น้อง บัดนี้เพิ่นละว่า มื้อนี้ไลฟ์สดมีแต่คนถามหาซั่น ก็มาหาเฮาแหน่โว้ยซั่นว่า มื้อนี้เดี๋ยวข้อยจะไปถ่าย ข้อยจะไปถ่ายคักๆ พี่น้อง เจอเลย ออกฉากนำกันพี่น้องค่ะ เจอเลยค่ะ
เนี่ย มาแต่ไสอีกก็ตื่นหมด ไปไส
เอามาถ่าย เพิ่นว่าพระเอกโบ้ว่าบ่มาหาจักเทื่อก็เลยมาถ่ายซั่นดอก
มาหา มาถ่ายอีกติ
เออ มาตั้งใจมาถ่ายแล้วนี่
จักสั้นละทรงผมมื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดจักสั้นละทรงผมมื้อนี้
เอาก็เฮ็ดจังซี่ตัวเนาะ
ติ
งามบ่
วันหมอนนั่นแม่นคิดยโสธร
นี่พระเอกโบ้นะคะ พระเอกโบ้นั่งเต้นหมอลำเด้อพี่น้อง แบบอุ่นหนาฝาคั่งแบบอบอุ่นเด้อพี่น้อง นี่นางเอกแจนก็นั่งนี่พี่น้องค่ะ เออ เพิ่นก็จะได้ทวนบทกันเนาะพี่น้องเนาะ
นอนแข่งกัน
นอนแข่งกันเหรอ
จ้า อันนี้
คนถามมาหาอีหลีบ่ไลฟ์สดเหรอ
ว่า
คนถามมาหาตุ๊บตั๊บอีหลีบ่
ถามอยู่ผู้หนึ่งนี่ล่ะ
เนาะ หน่อยแท้ บ่ถามหลายๆ
เนี่ย บ่ได้ถามนะ ชอบเวลาตุ๊บตั๊บกับโบ้
อ๋อ
กัดกัน โอ้ หยอกกัน ก็เลยมาจังซั่น
เฮาเดินทางรถคนละคันพี่น้องก็เลยบ่ ค่ำมาจังได้พ้อกันช่วงนี้พี่น้อง บ่คือช่วงซ้อม
ย่างไกลกันยังได้พ้อกัน
เออ วันนี้เพิ่นก็นั่งเต้นหมอลำ วันนี้เฮาบัดนั่งเต้นส่วนตัวพี่น้องวันนี้
แต่งหน้าเองบ่ซุอย่างได้มื้อนี้
เออ เฮ็ดเองซุอย่าง
ได้อยู่บ่แต่งหน้า
ถ้าข่อยมาข่อยก็สิอยู่ล็อกนี่ตินี่
บ่นั่งพื้นบ่แล้ว
เฮ้ย
บ่ให้ขึ้นนั่งนำเด้
แต่ว่านั่งพื้นจังได๋เนาะ
จริงครับ แต่งหน้าเองได้อยู่บ่นี่
ฮะ
แต่งหน้าเองได้อยู่บ่
แล้วก็
แต่งหน้าเองได้อยู่บ่
แต่งหน้าเอง
นี่ไหม ได้อยู่บ่
ได้ เอาสุเทียบ่แต่งเองติ
เดี๋ยวเอาสองมื้อวันสร้างดิ
อ๋อ สุเทียมีสร้าง
เขาอยู่ขอนแก่นก็เลยมีสร้าง
ได้ งาม
งามอยู่บ่
แก้มมาทำนี่ละยาวอีกบ่อีซ้ำข่อย ได้อยู่ แสงมันจ้าโพด ไฟแจ้งโพดสู
ไฟมันแจ้ง
เห็น ข่อย บัดนี้ บัดแรกข่อยว่าสิไปออกฉาก ข่อยจังสิไปถ่าย บัดนี้ข่อยลืมไปว่าเจ้าออกกลางบัดนี้
ออกนำกัน เฮาก็ออกฉากเดียวกัน
เอาเจ้าออกกลางไหม ข่อยออกทางข้างไหม
อ๋อ
สิถ่ายจังได๋อ๋อ
คือบ่โหนสลิงมาโลดซั่น
บ้าติว่าทั่ว ข่อยย้านความสูง
คือบ่ลำอยู่ใต้ฮ้าน มันย้านสูงอะ
บ้าติเนาะ ขี้เหล้าก็กวนตัวเนาะ ว่าไปทั่ว
เขาสิกวนอยู่บ่
ปากคอรอราย
เอาว่าย้านความสูงเทิงฮ้านก็สิบ่สูงอยู่บ่
เครื่องสำอางนะครับพี่น้อง เบิ่งเครื่องสำอางพระเอกโบ้ สะอาดสะอ้านดีพี่น้อง เพราะว่าถอยใหม่
เออ ลงมาจั่งสิมาเก็บ
เพราะว่าถอยใหม่พุ้น บ่มีอันใดแปลก บ่มีอันใดเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง
เขาก็เริ่มใช้มื้อนี้บ่
เลิกงานยามดีติ สามมื้อแล้วเขาออกงานมา
มื้อที่สาม
ตลกบ่ได้จักมื้อ ข่อยเสียใจหลาย
เอาได้อยู่ปานนั้นล่ะ บ่ได้มื้อจั่งใดเลยนี่
ให้เข้าไปนั่งคิดหลายอยู่ในเต็นท์ผู้เดียว
คิดหลายหยังคือบ่คิดตลก
อ่าฮะ ไปขึ้นซะไปเจ้าไป
ขึ้นเล่นเลยบ่
คิดหลายตั๊วเนาะ หัวคนประมาณ 100 เปอร์เซ็นต์ หัวบ่ถึง 70 แหม
เอาถึงหัวบ่ทุกคน หาลางเพิ่นบ่มักหัวแบบนี้
ติ
อารมณ์การอยากหัวของคนมันบ่คือกันเด้ ผู้ลางคนเล่นมุกหนึ่งขึ้นมาแล้วคือ เอ้า หมู่ผู้หนึ่งหัวซักตาย แต่ข้อยบ่อยากหัวก็มีเด้ ลางเทื่อ
ติ แม่นบ่
ความเป็นจริงนั่น มันอารมณ์การขำขันบ่คือกันเด้ ผู้ลางคนมักหัวแบบหนึ่ง คือจั่งผู้ลางคนไปนั่งเบิ่งยายสำนี่บ่อยากหัว แต่นี่ไปนั่งเบิ่งมันหัวจั่งซี้แหม
เออ มันเป็นไห้ไห้จิตตัง
นี่แหละให้บ่อยากหัวคัก
แก่เนี่ย แก่เนี่ย
หน้า คือว่าสวนๆ ซะซั่น
สวนๆ ก็ได้บ่
เออ
สวนๆ จิตตัง
ไห้
นะคะ เอา โอเคพี่น้อง มาเยี่ยมมายาม
ครบ 8 นาทีแล้วติ
บ่ ถ่ายได้ 3 นาที
พี่น้ำย่างมา คือนึก เอา พี่น้ำมันได้ไปบ่ บ่ มันได้ครบ 8 นาทีพะนะ
บ่เอาหลาย
แล้วย่างวนเอา
ย้านพี่น้องเซ็งซั่นดอกหว่า แต่ว่าบ่เซ็งดอก มีพี่น้องเรียกร้องหลาย ผู้นั้นก็พระเอกโบ้ ผู้นี้ก็พระเอกโบ้
บ่เซ็งดอก
ทำไมช่วงนี้ไม่ถ่ายพระเอกโบ้เลย
แม่น เพิ่นอยากเห็นแบบมาใหม่ๆ ว่าเป็นจั่งใด การอยู่หลังเวที การขึ้นฮ้านเตรียมตัวโน่นนี่นั่นเป็นจั่งใด เพิ่นก็อยากรู้ เพราะว่าเฮามาอยู่หม่องใหม่ ออกงานจริงแล้วเป็นแบบใด เพิ่นก็อยากถามข่าวนั่นล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกความห่วงใยนะพี่น้อง ตอนไลฟ์สดพี่น้องก็ถามว่า อันอยู่ดีบ่ อยู่ดีสบายบ่ อันอบอุ่นบ่ หลังเวทีเป็นจั่งใด
เป็นห่วงติ
แม่น ออกงานเดินทางแบบใดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ถามเป็นห่วงนั่นล่ะ ขอบคุณพี่น้องครับ เพราะว่า แต่ว่าก็ส่วนมากก็เวลาเดินทางก็สิต่างคนต่างเดินทางพักผ่อนเนาะ
แม่นพี่น้อง
เราต้องเผื่อเวลาเดินทาง เผื่อเวลาพักผ่อน ยามมาพ้อกันยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ
มื้อนี้ก็เกียบแจ้งเนาะ ตี 4
แม่น บ่ 4 บ่ 4 บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นว่าเรื่อย
ๆ ว่ามันเลิกตี 2 บ่แรก แต่เพิ่นเรื่อยๆ อะ
เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ให้พี่น้อง ให้พระเอกโบ้เตรียมตัวก่อนพี่น้องค่ะ เพราะว่าจะออกฉากต่อไป ตุ๊บตั๊บก็จะไปใส่ชุดก่อนค่ะพี่น้อง
ออกจากนำกันล่ะ
ออกฉากนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง ทรงผมที่พระเอกโบ้เพิ่นท้วง
บ่แม่นหมอนขิดเนาะ
ฮะ บ่แม่นโบ
มันอันนี้มันคืออัน ทองม้วนเด้
โบ
โบเน่าแล้ว
เอาพี่น้องไปเตรียมตัวกันค่ะ